กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าเนาะ สาวเหมยบ้านป่ามื้อนี้ก็ได้มายินดีทางน้องสมหวังเพิ่นเนาะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยพู้นแหละเนาะที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางเอื้อยบุญตาเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เนาะ ทางเราก็ได้มายินดีและดีใจนำเพิ่นทางน้องสมหวังว่าซั่นซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวเหมยนี่ก็บ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นก็เป็นเวลาโดนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะฝนก็ตกซุมื้อซุเว็น ตกซุมื้อว่าซั่นซะ ก็เลยบ่ได้มีเวลาที่จะไปทางใดทางใดก็ลำบากไปทางใดก็เนาะ ก็เลยคือว่ามื้อนี้ก็สิแดดๆแหน่ ฝนก็บ่ได้ตกว่าซั่นซะ หาก็แดดได้มื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางก็ไปมาก็ไคแหน่ซะบ่ได้ลำบากคือเมื่อก่อนเนาะ ก็พอได้ไปมาได้ง่ายแหน่ <laughs> จั่งใดเราก็สิได้เข้าไปโอ้ลมหรือว่าสอบถามทางน้องเพิ่นเนาะ ไปเราเข้าไปถามน้องเพิ่นเลย สบายดีน้องหล้า
สบายดี
โดยทางเราก็ได้มาหาทางน้องสมหวังเนาะ
โดย
ก็บ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นก็เป็นเวลาโดนว่าซั่นซะ
แม่น
ตั้งแต่FC เพิ่นมาหาน้องหล้าเนาะ
โดย
โอ้ ว่าจะถามเป็นจั่งใดน้องหล้า ทางที่FC เพิ่นมาหามื้อน่ะ
ก็ดีอกดีใจหลาย เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ว่ามี FC มาเยี่ยมมายาม
โดย
เราก็บ่เคย ตั้งแต่เกิดมาเนาะ เราก็บ่เคยมีแบบ FC หั้นนะ นี่ก็ดีใจหลายที่ได้มี FC นำเพิ่นเนาะ
แบบเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเนาะ
แม่น
แบบว่า
ก็ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นหลาย เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้
โดย เราก็ดีใจเนาะว่าเนาะ คือเพิ่นก็ยังได้ใจดีเนาะที่ว่าพาเราไปกินหมูกระทะบ่เนาะ
โดย แม่น
เลี้ยงเรามื้อนั้นมื้อนั้นน่ะ
แม่น
โอ้ เพิ่นก็บ่ได้ทักทายมาหาทางน้องบ่
ก็น่าจะทักมา แต่เราก็บ่รู้ เพราะว่าคนทักมาหลายเนาะ
เราก็เลยตอบบ่ทันเนาะ
แม่น
อีกอย่างก็บ่มีเวลาแม่นบ่
แม่น เราก็เฮ็ด YouTube แหน่ ก็อาจสิแบบบ่ได้ใช้เวลาในการตอบหลายปานใด
อ๋อ ก็คือว่าน้องเพิ่นก็เฮ็ด YouTube เนาะล่ะเนาะ
โดย
โอ้ แบบคนติดตามได้จักคนน้องหล้า
ผู้ติดตามก็ได้ 3,000 กว่าแล้ว
โอ้ ก็ถือว่าไวเนาะล่ะเนาะ
โดย
โอ้ แบบชั่วโมงหยังก็ผ่านเรียบร้อยแล้วบ่
ชั่วโมงน่ะยัง <laughs> ชั่วโมงยังอีกหลายเติบอยู่ ประมาณ800-900พู้น
โอ้ ก็บ่โดนเนาะ อีกแป๊บเดียวว่าซั้นซะ
<laughs> ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเบิ่งให้ก็ยังสิอีกแป๊บเดียว
<laughs> แบบว่าหากะเบิ่งเยินๆเดะเนาะ
แม่น เปิดคลิปไว้แล้วก็ไปอาบน้ำ กินข้าว เฮ็ดเวียกเรือนเฮ็ดชานก็ได้
อันนี้เดี๋ยวเพิ่นเข้าเบิ่งแป๊บเดียวพัด
กดเร่งๆไปบัดนี้
อย่า แม่นเนาะ เราก็ขอนำเพิ่นหั้นแหละเนาะ ก็ให้เบิ่งโดนๆแหน่ว่าซั้นซะเนาะ
โดย แม่น เปิดปะไว้แล้วก็ไปนอนซั้นก็ได้
แม่น <laughs> <laughs> ขอให้เราผ่าน คือทางน้องก็หมั่นเฮ็ดคลิปลงเรื่อยเรื่อยแล้วก็ผ่าน
โดย
เพราะว่า คือทางน้องนี่ก็คือแบบแต่ละมื้อนี่ไปถ่ายหยังแหน่ทางหล้า
ก็ถ่ายในชีวิตประจำวันนี่แหละ แต่ว่าหาก็มีโอกาสได้ออกไปข้างนอกมื้อประมาณมื้อสองมื้อก่อน ได้ออกไปถ่ายข้างนอก
โอ้ โอ้ แล้วเราไปหลิ้นไปเที่ยวเราก็ถ่ายนำเนาะ
แม่น
แบบว่าบ่อนบ่เคยเห็นเนาะ เราอยากถ่ายให้ทาง FC พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
แม่น
ว่าวิถีชีวิตเป็นจั่งใดเนาะ บ่อนอยู่อาศัยแต่ละบ่อนแต่ละที่เนาะ
โดย แม่น ว่าสิถ่าย
เนาะ
อั่น ทางบ้านโคกให้พ่อแม่ FC เบิ่งอยู่ <laughs> แม่น
<laughs> ก็ย้านเพิ่นย้าน <laughs> ย้านเพิ่น
<chuckles>
ย้านแบบ FC เห็นแล้วย้านว่า โอ้ ทางบ้านโคกคือเป็นตาย้านแท้ว่าซั้นติ แล้วบ่กล้าเข้ามาเนาะ
แม่น เป็นตาเสี่ยงดีเพิ่นว่า <chuckles>
<laughs> ถ้าคือว่าในเส้นทางบ้านเราก็ยังเป็นดินแดงอยู่เนาะ
แม่น
ก็ไปมาก็ยังลำบากอยู่
โดย
แต่ว่า
ยามฝนก็ขี้ตม ยามแล้งก็ขี้ฝุ่นซั้นแหละ <chuckles>
แม่น มันก็ทางใดก็บ่ดีเนาะ
โดย
ก็อย่า อีกบ่โดนดอก
<chuckles>
<laughs> สิได้ทางใหม่ว่าซั้น
แม่นบ่ ทางยางบ่ <chuckles>
<laughs> ทางเอื้อยก็บ่รู้เว้าไปซั้นแหละ เอ้า อยากได้ทางยางคือเพิ่นว่าซั้นซะ
แม่น
โอ้ แต่คือว่าได้ยินทางคือว่าทางช่องเอื้อยบุญตาเพิ่นได้มามอบเงินให้น้องหล้าบ่
แม่น
โอ้
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมอบเงินมาให้
แต่ทางใดล่ะ
ชื่อเพิ่นก็ บ่าว อ้ายเสกบ่
อ้ายเอกบ่
เออโดยเราก็ได้ยินบ่แจ้งเราก็ดาย
โอ้ <laughs> อ๋อ ทางฝั่งไทยแม่นบ่ โอ้
โดย
เพิ่นก็เอาเงินให้จำนวนเท่าใดน้องหล้า
500 บาท
โอ้ เพิ่นก็
ทางเอื้อยบุญตาเพิ่นก็บ่ได้หักค่าธรรมเนียมเลย <chuckles>
<laughs> เพิ่นก็ให้เต็มเลยแม่นบ่โอ้
แม่น ขอบอกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายหลาย แล้วก็อ้ายผู้ใหญ่ใจดีพร้อมที่ฝากมาเนาะ
แม่น ทั้งที่เราก็บ่รู้จักกับเพิ่น แต่เพิ่นก็ยัง
ใจดีฝากมาให้ใช้
แม่นเนาะ ทางเราก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
ที่ว่าให้เราได้ใช้ได้จ่ายซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
แม่น ได้ใช้ในครอบครัว
แม่น บ่ว่าสิเป็นเกลือ แป้งนัว ปลาแดกทุกอย่างเนาะ
แม่น ก็ต้องได้ใช้เงิน <chuckles>
แม่น อีกอย่างข้าวของอิหยังก็แพงเนาะ
โดย
แม่น โอ้ โดย ๆ ๆ ๆ คือทางน้องมื้อนี้สิได้ไปทางใดมื้อนี้ค่ะ
ก็ว่าสิออกไป ธุระทางนอกจักหน่อยหนึ่ง
โอ้ ก็เพิ่นก็มีเวียกเพิ่นไปเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
โอ้ ไปกับไผน้องหล้า
ก็ไปกับ แม่
โอ้ ไปกับแม่เพิ่นพร้อม
โดย
โอ้ คือทางแม่น้องเพิ่นก็ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ก็ไปสอนอยู่บ่
ไปแต่ว่าเลิกแล้ว ตอนนี้ก็อยาก 5 โมงแล้ว <chuckles>
<laughs> ก็เลยเพิ่นก็มาเลยเนาะ แต่ละมื้อเพิ่นก็ไปแม่นบ่
โดย แม่น
อืม โดย ๆ ๆ แบบคือทางแบบหลายหลายช่องเข้ามาช่วย แบบมาถ่ายทำทางน้องนี่ก็ มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เข้ามาช่วยทางน้องอยู่บ่
แต่ก่อนก็มีอยู่ เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ แต่ก็พอได้อยู่
อ้อ
ก็ดีใจอยู่
แบบนี้เนาะน้องหล้าเนาะโอ้
โดย
โดยๆๆๆ แบบว่า
บ่ช่วยเป็นเงินก็ช่วยเข้ามาเบิ่งช่อง YouTube ก็ได้
<chuckles> แบบเราก็
มันก็คือคือกันหั้นแหละเนาะ
แม่นๆ ก็เป็นการช่วยเนาะ ที่ว่าให้เราได้
แม่น ผ่านกฎเราก็สิได้มีรายได้เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเงินคือกันหั้นแหละ
แม่น เราก็ช่วยน้ำใจอันนี้ก็เนาะ <chuckles>
แต่คน แม่นก็ช่วยคนละรูปแบบซื่อซื่อ
แม่น เพราะว่าเราเฮ็ด YouTube นี้ เราก็ เพราะว่าอยาก แบบว่า
สร้างรายได้เนาะ
แม่น ที่ว่า
เราก็หวังแหน่บ่หวังแหน่หั้น แต่เราในใจเราก็หวังหั้นแหละเนาะ
แม่น เพราะเราก็อยากเฮ็ดเนาะ เพราะว่า
แม่น
จั่งสิได้เงินมาใช้จ่ายทางภายในครอบครัวเนาะ
ครอบครัวโดย แล้วก็จุนเจือครอบครัว
แม่น
เพราะว่ารายจ่ายมันก็หลายแหล้วเนาะ
แม่น
เห็นว่าเป็นชาวไร่ชาวนานี่คิดว่าบ่มีรายจ่ายนี่บ่แม่นเดะ <chuckles>
<chuckles> ก็
มันก็มีเนาะ
โดยๆ แบบคือทาง มีแบบมีบ่ แบบคือแบบบางคนก็อยากรู้ว่า เออ ค่าสินสอดน้องสมหวังนี่เท่าใด ค่าดอกค่าดองแบบนี้หั้นนะน้องหล้า
อืม
แบบน้องก็ได้เว้ามาอยู่บ่
ก็เคยได้เว้าออกไปอยู่ ทางแม่น้องก็ว่าประมาณ50,000ลงมาหยังประมาณนี้
โอ
เห็น้ว่าแม่บอกว่า50,000ลงมาก็สิมาเอา10,000ก็บ่ได้เดะเนาะ <chuckles>
<chuckles> สิมาต่อว่าซั้นติ ต่อลงมาฮอด10,000เนาะ
ติ
50,000 หรือ 10,000ก็บ่ไหวเดะเนาะ <chuckles>
โดย บ่ไหวก็เอาพอดีพองาม
โอ้ เอื้อยคิดว่าค่าดองน้องคือสิแพง เป็นคนจบคนงามว่าซั้นซะ
เออ
ย้านว่า50,000 500,000ว่าซั้นซะ
<chuckles> โดย มันบ่ฮอดหั้นดอก ก็เพราะว่าฐานะครอบครัวเราก็เป็นประชาชนธรรมดาเนาะ
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเอาแพงหลายก็มันสิเว่อร์วังโพด มันอาจสิบ่งาม
เพราะว่า
เพราะว่าเราก็ประชาชนธรรมดาหั้นแหละ
แม่น
ถ้าว่า เออ พ่อเป็นนายกรัฐมนตรีบ่ก็จั่งว่าไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ
<chuckles> เนาะ เราก็เป็นประชาชน เราสิมาเอาหลายโพด มันก็บ่งามเนาะ
บ่งาม แม่นเอาพอดีหั้นแหละ
แม่น ส่ำบ้านส่ำเมืองเนาะ
โดย
คือปัจจุบันนี้ค่าดองในบ้านเราก็ประมาณ20หรือ30 ล้านเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
ก็ประมาณ 2-3 หมื่นหรือว่า50,000น้องหล้าเนาะ ก็เอาเมือเรือนบ่แนวนี้เนาะ
โดย แม่น
แม่น ก็คือเรื่องคำเด้อซั้นน้องหล้า
อันนี้ก็แม่ยังบ่เคยเว้า
โอ
ก็พู้นแหละ
้
ถ้ามีคนถูกใจและตกลงปลงใจกันพู้นแหละ ให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเพิ่นมาคุยกัน
อันนี้มันก็สุด เพิ่นก็ขึ้นแต่กับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ แล้วก็ตัดสินใจเนาะ
แม่น
ทางเราก็
โดย ทางเราตัดสินใจแทนบ่ได้ <chuckles>
บ่ได้ แม่น อิหยังก็ขึ้นกับเพิ่นว่าซั้นซะเนาะ
โดย
โอ้ โดยๆๆๆ แต่ว่าทางน้องเดี๋ยวนี้ก็แบบ แต่เปิดช่องมาหรือว่า มีคนมาถ่ายทำนี่ก็มีคนถูกใจอยู่บ่น้องหล้า มีคนมาโอ้ลมอยู่บ่
ถ้าถามว่ามีคนมาโอ้ลมบ่นี่ก็มีอยู่ แต่ถ้าถูกใจนี่ก็ยังบ่ทันได้มีดอก
ก็คือตอนนี้น้องก็ยังบ่ได้มีแฟนแม่นบ่
โดย
ก็ยังบ่รู้เนาะ เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้แบบ แบบว่ายังบ่ได้แบบว่า ฮักมักไผว่าซั้นเนาะ ยังบ่ถูกใจเนาะ
โดย
ก็ลมไปก่อน
โดย
เบิ่งไปก่อนเนาะ
โดยเราก็ลมไปเบิ่งก่อน
สิฮักปั๊บ แม่น เราก็ หนึ่งมาเราก็ย้านเพิ่นรับในสิ่งที่เราเป็นเนาะ ยังบ่ได้เนาะ
โดย แม่น
แม่น โอ้
เพราะว่าเพิ่นก็รู้เราแต่ในหน้ากล้องซี้แหละ เพิ่นก็ยังบ่รู้นิสัยใจคอเรา
แม่น เราก็ต้องลมกันไปเนาะ บางเทื่อก็ว่า
โดย
เออ เราลมกันไปแล้ว ข้อยย้านเพิ่นติเราแนวนั้นแนวนี้ก็มีเนาะว่าเนาะ
แม่น คือว่าขี้น้อยใจแท้ คือเครียดง่ายแท้ว่ะ
แม่ <laughs> ก็ย้าน
บัดในกล้องคือโตมาขาวขาวน่ารักน่ารักมาเบิ่งตัวจริงคือดำดำแหล่แหล่แท้ว่ะอีก
<laughs> บ่ จั่งใดก็ ทางน้องก็งาม แบบว่า
โดย
จั่งใดก็งามน้องหล้าเอ้ย แต่ว่าคือทางน้องก็เว้ามาแล้วเนาะ คือทางค่าดองนี้ก็สุดแล้วแต่พ่อแม่เพิ่นเนาะ
โดย
น้องหล้าเนาะ
แม่น แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่ากัน
โอ้ แต่หลักหลักก็คือแม่เพิ่นเว้าเผื่อไว้นี่ก็มีแต่ว่า50,000ว่าซั้นซะ
โดย
โดย ๆ ๆ ๆ ไผเดะสิมาเป็นผู้ที่ว่ามาปิดใจน้องเพิ่นเนาะ <laughs> ปิดไว้ว่าซั้นซะ
โดย
ก็ยังบ่ถูกใจว่าซั้นเนาะ จัก
แม่น
โอ้
ก็คือหาเข็มในมหาสมุทรหั้นแหละ
<laughs>
หายากแหน่
เนาะ เราก็ว่าซั้นซะ คันว่าเราย้านเพิ่นมาติเราว่า เออ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เนาะ เราย้านเพิ่นติตัวนี้เนาะ
แม่น
แต่เราก็บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้คิดนะ แต่เราก็คิดไปเองเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น เราก็คิดเผื่อไว้หั้นแหละ
แม่น โอ้ โดย ๆ ๆ ๆ ทางน้องได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ซะ ตอนข้าวเที่ยงน่ะแม่น
ข้าวเที่ยงก็ได้กินแล้ว กินกับตำบักหุ่ง
โอ้ คือว่าแหละเนาะ
โดย
หลักหลัก บ้านเราก็ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้เนาะ
แม่น แม่น ปิ้งกบปิ้งเขียดหั้นแหละ
แม่น เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนเนาะ
โดย
บักหุ่งก็เป็นหลายแหน่ หน่อไม้ก็มี <laughs>
แม่น มีหน่อไม้นี่
โอ้ โดย ๆ ก็ทางน้องก็สิได้ออกไปทางนอกเนาะ
โดย
ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเมือก่อน เพราะว่าย้านน้องก็สิค่ำว่าซั้นซะ
โดย
โดย มาฮอดนี้เอื้อยก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วก็กลับเมือก่อน
โดย
โดย สบายด
สบายดีี
โดยน้องหล้า โดยเนาะ พ่อแม่พี่น้องทางสาวเหมยก็ได้เข้าไปถามไถ่เรื่องราวข่าวคราวของทางน้องสมหวังก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าถ้าว่าท่านใดอยากรู้เรื่องค่าดองหรือว่าสินสอดทางน้องสมหวังเพิ่น ก็คือว่าจำนวน50,000 บาทเพิ่นว่า ก็เว้าเผื่อไว้ ฮอดมื้อฮักแท้ก็มาต่อรองกันได้เพิ่นก็ว่าแนวนี้ทางน้องเพิ่นก็ว่า แต่ว่าเรื่องคำนี่ก็ขึ้นกับพ่อแม่เพิ่น เพิ่นก็ว่าแนวนี้เนาะ ทางน้องเพิ่นก็ เพิ่นว่าสิเว้าหลายก็บ่ได้ เพราะว่าเราก็เป็นชาวนาประชาชนธรรมดาว่า ก็ชาวบ้านชาวเมืองเนาะ คือค่าดอกค่าดองน้องเพิ่นก็ ก็ทางสาวเหมยก็ได้เข้ามายินดีนำน้องเพิ่นที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ ได้มา ให้ทางสาวบุญตาเพิ่นเนาะ มาเป็นสาวสะพานบุญให้ทางน้องสมหวังเพิ่น ก็เป็นจำนวนเงินอยู่500 บาท ทางสาวเหมยก็ได้มายินดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้สาวเหมยก็ได้ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC ของสาวเหมย บ่ว่าฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ สาวเหมยก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ว่าเพิ่นได้รับชมและติดตามสาวเหมยทุกคลิปและบ่ข้ามโฆษณา มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้อง สบายดี